สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC นะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายทุกท่านนะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้นะคะนำบุญนะคะ
เชอรี่
กองบุญใหญ่เนาะนะคะไปส่งที่วัดนะคะ
ไหน
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ แม่ควาน มาส่งความสุขให้กับพี่ฝ้ายพี่เย็นต่อ ด้วยนี่เลยนะคะ
ผลไม้
ผลไม้นะคะเป็น
ลูกไหน
ลูกไหน นะคะ
ส้ม
ส้ม
เชอรี่
เชอรี่นะคะนี่เดี๋ยวเราไปป้อนเลยยกเก้าอี้ปะยกเก้าอี้นี่เลย
โอ้ย
อึบ เดี๋ยวให้พ่อควานทำความสะอาดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งก่อน
เดี๋ยวมันจะเละใส่
เพราะว่า
ผลไม้พวกเรา
ผลไม้นะคะ <laughs> มันไม่มีที่วางเนาะแล้วก็ เดี๋ยวให้พ่อควานช่วยถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะป้อนสองคนนะคะ กับ น้องติวเตอร์นะคะ
อันนี้คือเชฟค่ะคุณแม่
ก็คุณแม่ FC นะคะ เดี๋ยวนะคะเราจะไลฟ์นะคะ หาคะแนนนะคะ ซื้อทรายนะคะ มากรบนะคะที่นอนให้น้องนะคะ
จะได้เล่นทรายกับพี่อ้วนแล้ว
ให้น้องช้าง เพราะว่านะคะ คือวันไหนที่ช้างไม่ได้ออกจากบ้านเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาจะ เยี่ยวอะไรเนาะอยู่กับที่แล้วมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้นะคะ มันทำให้สกปรกนะคะ แล้วก็ ไม่ดีต่อสุขภาพช้างนะคะ แม่ควานก็เลยจะไล่หาคะแนนนะคะ ซื้อทรายนะคะ เดี๋ยวจะโทรถามทรายก่อนนะคะว่า เขาขายคิวละเท่าไหร่เนาะนะคะ เราก็จะสั่งมาให้น้องช้างทั้งสองของเรานะคะ ทางพี่เย็นก็แฉะเหมือนกันนะคะ เฉอะแฉะเหมือนกันนะคะ ทางนู้น นะคะ ก็อยากได้ทราย เพราะว่าทรายมันซึมน้ำได้ดีกว่าดินเหนียว
อ้วน
นะคะ เดี๋ยวติวเตอร์เอามาให้ชิมก่อนเร็ว ไปเอามาให้พี่ฝ้ายชิมก่อน ว่าจะแซ่บขนาดไหน มาชิมก่อนมา ชิมก่อนเร็ว อึบ อึบเลยใส่ปาก ใส่ปาก ใส่ปากเลย อึบ นี่นะคะ พี่ฝ้ายกินลูกไหนนะคะแซ่บมากนะคะ นี่ชิมออเดิร์ฟนะคะ ชิมออเดิร์ฟ
มันไม่เหมือนลูกไหนอ่ะ
ให้พี่เย็นชิมด้วย ให้พี่เย็นชิมด้วย
มันเหมือนอะไร มันเหมือนลูกพีชอ่ะ
มันเหมือนลูกพีชบ่
มันเหมือนลูกพีชอ่ะ
เลย รอพ่อควานก่อนนะคะ ตอนนี้ เอาไปให้พี่ที่ปากเลย
นะปะ
พี่เย็นอ้าปาก
เคี้ยวยำยำยำเลย
นี่นะคะ ให้ชิมก่อนนะคะ ให้ชิมเป็นออเดิร์ฟนะคะ เดี๋ยวรอก่อน
นี่ไอเย็น
เดี๋ยวรอให้พ่อควานนะคะ กวาดแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ <laughs> ไม่มีคนช่วยถ่ายคลิปนะคะ คุณแม่ FC เดี๋ยวเราจะป้อนสองคนนะคะ กับน้องติวเตอร์นะคะ
เพื่อเป็น
ก็พักผ่อนนะคะวันนี้อากาศ ก็มีลมเย็นสบายนะคะ
ร้อน ผสมกับ
ปะให้เดี๋ยวให้พ่อถ่ายคลิปให้ พอดีไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวแม่ขวัญก็จะไปที่วัดต่อ ก็เลย ป้อนผลไม้สองสาวก่อนอะนะคะ โอ้ย
เอาตัวไปด้วยตัวไป เอาตัวไปวางด้วย
ครับ มาเร็ว มาตรงนี้เลย อ่ะหนูป้อนพี่เย็นก็ได้
เย็นจบแล้ว
เย็น บุญสูง
ลูกเอาไปป้อนเหรอลูก เออนี่แหละ
ที่จบ
พ่อหนูช้าไง พี่เย็นกับพี่ฝ้ายหิว
เชอรี่
บุญ มามัมเลย
ป้อนแบบใจเย็นๆเลย
เชอรี่ ส้ม ลูกไหน
ทีละ2-3ลูกเลย อ้าวว่างๆเปลี่ยน
ฟินเลยครับฟินเลยสองสาวของเราดูครับ ง่วงยกโลเลยอาปากรอเลยพี่เย็นอาปากรอเลย
หนูมาป้อนพี่ฝ้ายก็ได้ไหม
พี่เย็นนะครับผมกับพี่ฝ้าย
สูงสูงสูง
พี่เย็นบุญบุญ
เจเตอร์จะป้อน
บุญเลยเย็นบุญ
เจเตอร์ป้อนได้ช้ากว่า
แต่ไม่ไฟช้ากว่าหนูเลย
หนูหยิบ หนูเอาเข้าไปลึกๆเลยลูก หนูไปถ่ายคลิปให้พ่อก็ได้ให้พ่อมาป้อนโอเคไหม เอาไป ถือกล้องไปเพราะว่ามันล้วงไม่ถึง
ป้อนไปค่อยๆป้อน
ถึงอะไรยัดได้นิดเดียว
ยัดเลย เสียงด้วยพี่เย็นเสียงก่อนเสียง
เตยจะป้อนแล้วหนูเอามาทิ้ง ดูมันหล่นหมดแล้วน่ะนะ
ก็แม่บอกแล้วว่าให้พ่อป้อน
ป้อนไปป้อนไป
หนูต้องยัดเข้าไปลึกๆสูง สูงก่อน
จะลึกๆไม่ได้มันติด
หนูเอามือ
นี่เห็นไหม
มาแม่ป้อนเองเอาเก้าอี้ออกไป ตัดคลิปเลยเอาเก้าอี้ไปว่ะ